โอเคนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ from the depths นะฮะ What โครงเคลงโครงเคลง
ไม่
นะฮะ คราวที่แล้วเราได้ preview ระบบอะไรวะ ระบบ cannon นะ ปืนใหญ่นะ อันนี้เราจะมา preview มึงอย่าโยกสิ เราจะมา preview ระบบ missile กัน
นะ Missile โยกได้
เฮ้ โอเค เริ่มจากไอ้บล็อกตัวนี้ บล็อกเนี่ย โอเคนะ เราจะต้องทำฐานใหญ่นิดนึง ไม่งั้น มัน จะจม แกรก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 
มันจะออกมาไปได้เป็นภาษามอสไหมเนี่ย
นะ เอาอีกสักวงหนึ่ง โอเค เราโถกใต้เรือนิดนึง
อืม
โอเค เราน่าจะได้ฐานที่มั่นคงแล้วนะ โอเค เราจะเริ่มต้นสร้าง เริ่มต้นสร้าง missile นะ ไปที่ missile เริ่มจาก missile controller นะ แล้วก็อะไรวะ missile launch pad นะฮะ What the เดี๋ยวนะ ออกนิดนึง นะเรา ไปก็ missile block นะฮะเราจะใช้4บล็อกนะในการ preview โอเคนะเราได้ คือถ้าใส่4บล็อกเนี่ยตัวเกมจะ ทำการอะไรนะเขาเรียกว่า assign จรวดแบบพื้นฐานมาให้เรานะ โอเค มาดูกัน ไม่ใช่ตรงนี้ โอเคนะจรวดพื้นฐานที่มันทำให้เรานะประกอบด้วย เขาเรียกว่าไอพ่นนะจรวดเครื่องขับดันประมาณเครื่องขับดันนะมี fuel tank 2อันมี ปีก2นะ มีเขาเรียกว่าอะไรวะ target position อ๋อ ก็คือมันจะทำให้ อะไรสักอย่าง
อ่ะ
<laughs> โอเคนะคือจริงๆคือตัวเนี้ยไพ่ target position prediction นะฮะ มันจะทำให้จรวดสามารถระบุเป้าหมายแล้วก็คือต้องบอกว่า ทำให้แม่นขึ้นอะไรประมาณนั้นมันจะเล็งเป้าหมายให้นะแล้วก็อันนี้คือระเบิดแล้วก็ infrared seeker นะ ก็คือตัวจับความร้อนนะจรวดนี้จะยิงทุกอย่างที่มีความร้อนที่พุ่งผ่านมา เราจะลองดู วิ่งไปแล้ว
ผักพุ่งไปแล้ว
พุ่ง
แล้วโดนนกตายข้างบนใช่ไหม
ไม่น่าเลย ละพุ่งหายเลย แย่แล้ว
สักพักพอท้ายคลิปแม่งลอยกลับมาตูม
นะ หายไปแล้ว ทำไมมันไม่รีเจนใหม่แล้วนาย มันพุ่งไปไหนแล้วนาย อ๋อไม่มีกระสุน นะฮะเราไม่มีกระสุนลืมใส่กระสุน หรือต้องบอกว่าลืมใส่เครื่องกระสุนนะ คือการยิงจรวดเนี่ยเราจะต้องมีเครื่องกระสุนด้วยนะ รีซอส เอามาเร็ว processor โอเค
ยังไม่ทันมีคนดูเลยมีคนกดไลค์แล้วคลิปนี้
นะ โอเคนะเราจะลองยิงนกอีกรอบ
ยิงขึ้นไปนัดเดียวนกตกลงมาเป็นฝูง
ไปแล้ว <laughs> คือมันไม่มีเป้าหมายอ่ะจรวดมันเลย พุ่งแบบไม่มีทิศทางนะ
ปรับเป็นเล็งนกไม่ได้เหรอ
นะตอนนี้เรา หาที่สูงยืนแป๊บนึง โอเคเราจะทำการเพิ่มศัตรูขึ้นมาCannon Target Player Deep 4 Guard The fuck
เมฆ
โอเคเรา <laughs> โอ้ใกล้จังเลย แล้วกูจะยิงมัน แล้วจรวดมันจะเลี้ยวโดนไหมเนี่ย โอเคนะเราขอไกลๆหน่อยดีกว่า แค่นี้
เกาหัวไป
โอเคเราจะทำการเล็งยิงเป้านะ เราจะเปลี่ยนไอ้ตรงหัวเนี่ยให้กลายเป็น laser designator receiver นะ ก็คือเราจะสามารถชี้เป้าได้นะ โอเค
เลยสึกอะ
เราจะเห็นว่าหัวเปลี่ยนด้วยนะ เมื่อกี้หัวสีเขียวนะ อันนี้เป็นหัวสีส้ม ด้วยการใช้ฟังก์ชันนี้นะ เราจะต้องเพิ่ม สิ่งที่เรียกว่า ไม่ใช่ตัวนี้ Missile laser นะ ก็ โอเค โอเค เรามีเป้าแล้ว แล้ว โอเค เราใช้เป้านู้นนะ เราสังเกตนะ ไปแล้ว <laughs> No
ไปยาวเลย
เฮ้ย ยังเลี้ยวกลับมาอีกอะ ไปไหนแล้ววะ งงนะฮะ โอเคอีกหนึ่งรอบเราจะเห็นจรวดเลี้ยวโค้งมาแล้วเลี้ยวโค้งมาแล้ว จ๋อม <laughs> จะพุ่งกลับขึ้นมาไหมเนี่ย ร้องไห้ <laughs> เป้ามันในนี่เกินไปมันใกล้เกินไปอะนาย โอเคเราจะโหลดขึ้นมาอีกคันหนึ่ง น่าจะโดนแล้วล่ะ คิดว่านะ โอ้จมน้ำจมน้ำจมน้ำ โอเคนะเรา มีเป้าตรงนู้นแล้วนะ ยิงมาแล้ว ว้า <laughs> โอเคนะเร็วเอ้า ร้องไห้ โอเคนะเราคิดว่าเราควรจะแก้ไขปืนให้เป็นแนวนอน รู้สึกแนวตั้งจะพุ่งไกลจังเลย โอเค
ฮะ จะกลับมาป่ะ อ่ะ
โอเค น่าจะประมาณนี้ ไม่ใช่สิ โอเคคิดว่าน่าจะ น่าจะได้อยู่ มือซะแล้ว การเล็งเป้ายิงมันช่างยาก เพิ่มอีกสักลำ ได้ไหมได้ โอเคงั้นเราจะทำการยิง เอ้าเชี่ย มึงไม่ตรงเป้าเลย เลี้ยว ร้องไห้อ่ะ อู้ยังอุตส่าห์เลี้ยวมาโดนด้วยเหรอนาย เลี้ยวมาจากไหนวะเนี่ย โอ้โห <laughs> มันมุดลงมาในน้ำเลยเลี้ยวคือเป้าแม่งไกลแม่งใกล้เกินไปนะจริงๆคือถ้าเป้าใกล้กันเนี่ยควรจะใช้ปืนใหญ่นะโอเค ประมาณนี้แหละ โอเคแล้วคราวคือจริงๆเดี๋ยวมันจะมีอีกนะคราวหน้าเราจะมาสาธิตตอร์ปิโดนะ หรือจรวดโจมตีใต้น้ำนะ
Missile อันนี้เขาเราน่าตอร์ปิโดนะ
ใช่ โอเคนะพอแค่นี้ดีกว่าก่อนที่จะไปไกลกว่านี้นะ ก็เจอกันคราวหน้าเดี๋ยวเราจะ เทส เขาเรียกอะไร อะไรประมาณนั้น เจอกัน